สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตัด อ่า ต้นกาฝากขนุนนะครับผม ซึ่ง ต้นกาฝาก ขนุนตัวนี้ก็เป็นที่ผมถ่ายคลิปไว้ เมื่อคลิปก่อนนะครับผม แต่วันนี้ ที่มาตัดทั้งหมดนะครับผม ก็คือ ต้นขนุนมันยืนต้นตายนะครับ นี่นะครับ อ่า เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ นี่เป็นกิ่งมาเลยนะครับผม เราจะตัด อ่า ไอ้ตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น อ่า กาฝากนะครับ มันจะพากันตายนะครับ กาฝากก็ตายแล้วนะครับ ขนุนก็ยืนต้นตายนะครับ ถ้าเป็น อ่า ภาษาภาคเหนือเรียกว่ามัน มันตายพายนะครับ หมายถึงตายผิดธรรมชาตินะครับ อ่า แล้วก็ของมันจะแรงขึ้นนะครับ เหมือน ผีพายพวกผีพายผีตายโหงแบบนี้ครับ อ่า มันยืนต้นตายเลยนะครับ นี่เพิ่งตายนะครับผมได้ไม่ ไม่กี่อาทิตย์นี่เองนะครับผม ขนาดลำต้นมันก็สมบูรณ์นะครับ ออกผลิออกใบอยู่นะครับ อยู่ๆมันก็ตายนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการขึ้นตัดนะครับผม อ่า เขาว่าแรงมากนะครับ ถ้าเป็นแบบ อ่า กาฝากที่มัน มันติดต้นที่มันตายยืนต้นตายหรือว่าถูก ฟ้าผ่านะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะทำการตัดลงมานะครับ ตัดจ้า แห้งนี่เหรอ โอ้ตอนนั้นที่มันเขียวอยู่อ่ะ น่าอย่าตัดเลย นี่นะครับ ตัดมาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นกิ่งกาฝากนะครับผม นี่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ กิ่งกาฝากขนุนนะครับ ถ้าเราตัดตอน ที่ ใบมันยังเขียวอยู่นะครับ ไอ้กาฝากนี่มันตาย ตายช้ากว่า ต้นขนุนนะครับ ต้นขนุนตายก่อนแล้วนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้ กาฝากเนี่ย มันยังเขียวอยู่นะครับ ยังเป็นต้นกาฝากอยู่นะครับ แล้วผมรอให้กาฝากตายนะครับ แต่ช่วงที่ตอนรอมันตายมันดันฝนตกนะครับผม มันเลยทำให้ ไอ้กาฝากเนี่ย ถ้าเราฟันตอนที่มันตายใหม่ๆใบมันร่วงนะครับ มันก็จะยัง เหนียวยังแข็งนะครับผม เนี่ยนะครับ นี่กาฝากเลยนะครับ นี่นะครับ ลงมา ตรงนี้นะครับเป็นกาฝากขนุนนะครับผม เขาว่าศักดิ์สิทธิ์ แรงพอดูนะครับ เพราะว่ามันตายผิดธรรมชาตินะครับผม มันตาย ยืนต้นตายนะครับ เหมือน อ่า ฟ้าผ่านะครับผม ถ้าเป็นคนก็ประมาณตายโหงนะครับผม ของมันจะแรงนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ